สายบันเทิงสายบันเทิง <laughs> มองเหมือนไม่ลึก แต่เล่นเอารถหยุดไปหลายคัน โอ้ ยมิดล้อหน้ายังไงก็ลึกครับ อันนี้สายฟุ้งฟริ้งออกลายขวาสบายๆ น้ำลึกต้องเป็นคันเร่งหน่อยครับคันเร่งเบิ้ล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 มาดีที่สุดถ้าคันเร่งเดียวยัดเข้าไปปั๊บบางทีล้มเลยเนี่ยครับ ถ้าคันเร่งเดียวเข้ามาล้อหน้าเอ่อล้อหลังมันเปลี่ยนทิศนะ วาบวาบ <laughs> โอ้ยน้ำลึกโอ้ย นะทับขา เอ้า อาบน้ำซะก่อนจะถึงที่หมายแล้ว <laughs> เวฟปีศาจค่อยๆตอกแตกมาชิด เฮ้ยเฮ้ย กูว่าแล้ว เข็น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 เร็ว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  ก็บอกแล้วน้ำลึกน้ำลึก
หาชีวิตก่อน
อ่ะ
สตาร์ทได้ไหมครับเนี่ยอย่างงี้
อาจจะได้ อาจจะ เข้าท่อไหม ก็บอกแล้วน้ำลึกให้เลาะขอบมาก็ห้าว
ไม่ได้ยิน
ไม่ใช่ว่าเวฟ
อ๋อ
<laughs> ได้ปะ สตาร์ทได้เลยนะไม่ได้เข้าท่อ
สตาร์ทไม่ได้ครับ
ไม่ติดหรอ
หัก
อะไรอ่ะ
การสตาร์ทหักไปแล้ว
ไม่ off run มั้ง
อันสตาร์ทดิ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
การสตาร์ทที่สตาร์ท
กำคัด รถมันคาเกียร์อ๋อ อ๋อ
สตาร์ทของหลุด
อะไร